ตักตักตักจุกตักตักตักจุกตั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 กจุกตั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 กจุกตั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 กจุกเต็งเต็งเต็งตุรุดุดุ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  โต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  เธอยังมีใจฉันไหมฉันถามสักคำคำว่าใจของเราจะเป็นยังไงคำว่าใจของเราเธอยังให้ฉันอยู่หรือเปล่าคำว่าใจของเราเธอยังให้ฉันอยู่เปล่าคำว่าใจของเราเธอยังให้ฉันอยู่เปล่าตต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 ตดาดาดา ตุงแตกติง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 ตังตตุตุงตะตะแตงตะแตงตะแตงแตงตุงแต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 งตุงแตงแตงตะแตงแตงตุง แตงแตงตุงแตงแตงตะแตงแตงตุงแตงแตงตะแตงแตงตุงแตงแตงตะแตงแตงตุงแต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 งดอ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 งตัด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 คำว่าใจเธอยังให้เราอยู่หรือเปล่าคำว่าใจยังเหลือเธอบอกฉันทีได้ไหมว่าใจเรายังเหลืออยู่หรือเปล่า คำว่าใจเธอยังให้ฉันอยู่หรือเปล่าแต่คำว่าใจถ้าเธอยังให้ฉันอยู่ก็บอกฉันทีเพราะฉันต้องการบอกคำว่าเราว่ายังมีเปล่า คำว่าใจของเรายังมีกุหลาบช่วยส่งมาให้ได้ไหมเพราะคำว่าใจเราสำคัญกับกุหลาบมากเลยคำว่าใจยังมีอยู่ไหมคำว่าใจยังเหลืออยู่เราคำว่าเรายังมีอยู่เอ้ยคำว่าใจยังเหลืออยู่เปล่าคำว่าใจยังมีอยู่บอคำว่าเราคำว่าใจยังเหลืออยู่บอ เตอตูตีตตีตูตูตตีตูตูตูเตเตเตตูตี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 ตูตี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 ตูตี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 ตูตีตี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 ตีตูตีตีตูตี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 ตูตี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 ตูตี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 ตูตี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 ตู ตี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  แตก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  แตกแตกแตกตัตระตัตตรุติติตรุตตตตระตตตรุตตตรุตตตตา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  คำว่าใจเธอยังให้ฉันอยู่ไหมคำว่าใจของฉันเข้าใจฉันยังอยู่ในหัวใจเธออยู่หรือเปล่าคำว่าใจของฉันอยู่ในหัวใจเธอเปล่าหรือเปล่าหรือบอกของฉันคำว่าใจเธอยังให้ฉันอยู่หรือเปล่าแต่คำว่าใจเธอยังให้ฉันใช่ไหม คำว่าใจเธอยังให้ฉันอยู่หรือเปล่า คำว่าใจเธอยังให้ฉันอยู่หรือเปล่า หากคำว่าใจเธอยังให้ฉันเธอก็ช่วยตอบฉันที ว่าคำว่าใจเธอยังให้ฉันอยู่หรือเปล่า คำว่าใจเธออยากให้ฉันอยู่หรือเปล่าคำว่าใจเธออยากให้ฉันอยู่หรือเปล่า
มึงจะรีไหม
ตึงตะตึงตะติงตะติงตะตังตะตังตะตุงจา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 งจุงจิงจิงจางจางจุงจิงจางจุงจุงจิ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 งจุงจุงจิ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 งจุงจิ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 งจุงจิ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 งจึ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 ง เตอเตอจุจิงจิงจุง เนาะเธอเนาะเธอเนาะเนาะเธอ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 เนาะเนาะ ตรง เธอคำว่าใจยังมีอยู่หรือเปล่าหากคำว่าใจยังมีอยู่เธอ ช่วยตอบฉันได้ไหม ว่าคำว่าใจยังมีอยู่ใช่ไหม ตรูจะตึกตึกคำว่าใจเธอยังเป็นฉันอยู่หรือเปล่าคำว่าใจหาเธอหรือช่วยบอกฉันทีคำว่าใจของฉันยังเป็นของเธออยู่หรือเปล่า คำว่าใจเธอยังเป็นฉันอยู่หรือเปล่าเธอยังเหลือคำว่าใจอยู่ไหม ตือตือตุงเต็งเต็งตุงแต่ตะตังแต่ตะตังตึงตุงเต็งติงตะตุงเต็งติง ติงตะตังตะตุงตะตังตะตุงตะตุงตอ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 งตุง ตองตะติงตะตงติงตะตุงตะติงตะตุง ตงตะติงตะตงตะติงตะตงตะติงตะตง เต็งตะเต็งเต็งตงตะเต็งเต็งเต็งตะเต็งเต็งตงแตงแตงตะหนึ่งตงตงตงโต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  โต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  คำว่าเรายังเป็นคำว่าใจฉันยังเป็นของเธออยู่หรือเปล่าหากคำว่าใจของฉันยังเป็นของเธอ ช่วยบอกฉันทีว่าเรายังคำว่าใจยังเป็นของเธออยู่หรือเปล่า รู้ตึกตึกตึกคำว่าใจของฉันยังเป็นเธออยู่หรือเปล่าหากยังเป็นช่วยบอกฉันทีว่าคำว่าเรายังของฉันเอาคำว่าใจของเธอยังเป็นของฉันยังเป็นของเธออยู่หรือเปล่า คำว่าใจของฉันยังเป็นของเธออยู่หรือเปล่าถ้าเป็นของฉันช่วยบอกฉันทีหากเป็นหากช่วยถามใจตัวเองว่าคำว่าใจเป็นของเธออยู่หรือเปล่าหากยังเป็นอยู่ คำว่าใจยังช่วยบอกว่าคำว่าใจยังเป็นของฉันอยู่หรือเปล่า
ผมเล่นจริงๆเนี่ย
ฮะช่วยถามใจตัวเองทีว่าคำว่าใจยังเป็นของเธออยู่หรือเปล่าหาก คำว่าใจยังเป็นของเธอ ยังเป็นของฉันอยู่หรือเปล่า ตึง เนาะเนาะเธอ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 เนาะ เธอเนาะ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  เธอเนาะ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 ตึงตึงตรุงตึงตรึงตรุง